กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยเด้อวันนี้ก็มาพบกับช่องป่าครับนะครับผมวันนี้พี่ก็ เติมอีกแล้วนะครับผม99 บาทบวกอีก70 บาทนะครับผม มาดูกันว่าพี่จะตามล่าแบ็คแฮมนะครับผมไม่รู้ว่า500ทองพี่นี้จะได้หรือเปล่าก็มาดูกันก็มีน้องบางคนนะครับบอกว่าคอมเมนต์นะคอมเมนต์ <laughs> บอกประมาณนี้นะครับผมว่าเฮ้ยพี่ลองเอาสูตรผมไปใช้ไหม คือให้กดคาซิยาสสลับกับแบ็คแฮม5ครั้ง แล้ว คว่ำหน้าจอนะครับผม ก็มาดูกันครับว่าสูตรน้องเขาจะแตกหรือเปล่าพี่ก็มาทดลองให้เลยนะครับผม เติมเลยฮะโอ้โหพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะครับผม ไม่มาดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าหรือว่า เจ้าของจะแตกเองประมาณนี้ ผมจะเจ็บตัวเองหรือเปล่าจะเข้าเนื้อผมหรือเปล่าฮะเติมมาฮะ99 บาทบวก70อ่ะมาดู มาใช้สูตรน้องเขาครับผมกด5ครั้งฮะ มา ดูกันครับผมจังหวะนี้ว่าไง จะออกหรือเปล่า มาดูกัน โอ้โหไม่ออกครับผมแสงสีขาวจั๊วะไม่เป็นไรครับผมก็ของฟรีเนาะ ก็เปิดน้อง น้องๆก็อย่าลืมไปเล่นนะครับผมเขาแจกการ์ดให้เปิดฟรี1ครั้งเนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมโอเคแล้วโอ้โหการ์ดฟรีก็เป็นบอลทอง <laughs> ไม่ใช่บอลทองบอลเทา ก็มาดูกันเด้อโอเครอบนี้พี่ก็จะเสียเงินแล้ว100ทอง มาฮะ เราก็ยังจะใช้สูตรน้องเขาอีกครั้งครับผมว่าจะออกหรือเปล่า ต้อง มันครั้งเดียวมันยังไม่ได้ผลนะต้องใช้อีก น้องเขาก็บอกว่าแล้วแต่ดวงด้วยนะพี่ โอเคครับก็ไม่เป็นไรครับผมถึงจะไม่ออกพี่ก็ไม่โทษน้องอยู่แล้วก็มาดูกันฮะ ก็ดวงพี่ไม่มีเองอะแต่น้องเปิดได้แต่พี่เปิดไม่ได้อะประมาณนี้มาฮะ100ทองแรกออกไหม จะออกไหม มาลุ้นกัน โอ้โห ไม่ออกเลยโอ้โหแสงสีขาวจั๊วะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแค่100ทองแรกฮะมันก็อย่างนี้แหละ100ทองแรกมันมักชอบไม่ออกของดีอ่ะ มาฮะ โอเคมาลุ้นกันฮะ มาฮะ100ทองที่2ว่าไง แบ็คแฮมมาลองดูสูตรพี่นะสูตรที่พี่เคยได้อะไรนะแรดฟอร์ดอ่ะมาดูกันกดหนึ่งกดทองฮะกดออกมากดค้าง2วิมาว่าไงจังหวะนี้ ไม่ออกครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันคือบ่ออกเนาะ200ทองแล้วเด้อเหลือ300ทองฮะ บอกเลยโอ้โห นักเตะบอลเทาบอลเทาล้วนๆโอเคครับผมก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเหลือ300ทองแล้ว เหมือนรู้สึกว่าจะเข้าเนื้อตัวเองนะเนี่ย โอ้โห บอลเทาอีกแล้ว เข้าเนื้อฮะเหลือ200ทอง ว่าไงจังหวะนี้ขอละแบ็คแฮมจงออก มาแบ็คแฮม สูตรตัวเองก็ไม่ออกฮะมาลองสูตรน้องเขาอีกครั้งหนึ่ง มาไงฮะกด5ครั้งอะสลับกัน ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเด้อโอ้โห ตั้ง170เลยเด้เติมอะ บ่ออกเลยบ่โอ้โห ว่าไงฮะ สูตรน้องเขาอีกครั้งหนึ่ง มา โอ้โหไม่ออกโอ้โหดวงพี่ไม่มีเลย โอ้โห โอ้โหบอลเทาอีกแล้ว ไม่คิดจะออกบอลดำบนๆให้เลยเหรอโอ้โหโคโนโมะ โอ้โหโคโนโมะก็พอโคโนโมะนะเนี่ย โอ้โหอีหยังนี่เหลือ100ทองสุดท้ายครับท่านผู้ชม มา จังหวะนี้โอ้โห ตายแล้วครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันฮะบอลเทาบอโอ้โหเรียบร้อยครับบอลเทา500ทอง กับบอลเทา5ตัว กับของฟรี1ตัวบอลเทาโอ้โหทำไปได้นะครับผมโคโนโมะโคโนมิ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องพี่ด้วยเด้อก็หมดไปแล้ว170 บาทโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่นำโอเคบ๊ายบาย